On the first page of our story, the future seems so bright.
อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปในสต็อกเหลือเยอะไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ตลอดนะฮะวันนี้ก็ จะเป็นในชุดของสเต็มเซลล์นะครับ รู้สึกว่ายังไม่เคยลงในช่องนะครับ ก็จะเป็นสเต็มเซลล์นะครับ ก็สเต็มเซลล์มีอยู่ 3 สูตรนะครับ วันนี้เราเลือกใช้ สำหรับตัวที่ซ่อมโครงสร้างเส้นผมที่สำหรับ เละมาเลยนะครับ เปื่อยยุ่ยเละเลยนะครับ แต่ว่าตัวสเต็มเซลล์เราจะฟื้นฟูแล้วก็ปรับสภาพนะครับ ตั้งแต่ภายในนะครับ ก็คือทำให้แกนใน ลึกเข้าไปถึงใน DNA นะครับ ก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งก็ลองไปดูวิธีการทำนะคะ วันนี้ก็เลือกสูตรสเต็มเซลล์นะครับในสูตร Reconstruction Damaged Hair นะครับ ก็คือเน้นซ่อมแกนในเลยนะครับ ก็จะเป็นในชุด ของ ตัวสเต็มเซลล์สีเขียวนะครับ เราก็จะเชื่อมกับตัว Damaged Hair นั่นเองนะจ๊ะ ในตัว Damaged Hair อย่างที่บอกถ้าอยู่ในชุด Semi Dilino ใช่ไหมเราก็จะเน้นไปในเรื่องของผมที่ผ่านเคมีหนักๆมานะครับ ผมที่ ทำเคมีมาผิดวิธีจะฟอกดัดยืดช็อต ตัวนี้ก็สามารถเติมเนื้อผมแล้วก็ปรับโครงเส้นผมให้มันแข็งแรงนะครับ แต่ทีนี้เราเชื่อมกับตัวสเต็มเซลล์เพราะว่า ในตัวสเต็มเซลล์เนี้ยมันจะซึมลึกเข้าไปสู่ใน แกนในผมเลย เราก็การันตีว่า ลึกถึงระดับ DNA นะครับ แล้วก็เห็นผลได้ดีกว่าการทำทรีทเมนต์ถึง 4 เท่านะครับ 4 เท่า เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยว่าข้างในนะครับ ข้างในแกนในผมอะไรเงี้ยสุขภาพดีแข็งแรงตั้งแต่ ที่ทำเสร็จครั้งแรกนะครับ เราจะเริ่มจากการสระผมก่อนนะครับ ด้วยตัว นามาเดต อีกแล้ว เราจะเริ่มจากการสระผมก่อนนะครับ ด้วยตัว Dermanet Hair นะครับ ก็คือตัวแชมพูนั่นเองนะครับสระ2รอบนะจ๊ะ สระผมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมสูตรสเต็มเซลล์อย่างที่บอกก็ใช้ตัว Beauty Genesis หรือสเต็มเซลล์1หลอดนะครับ ผสมกับตัว นะฮะ Reconstructuring Multiplier นะครับ ก็ ในเซรั่มพิเศษที่เอามาผสมกับสเต็มเซลล์เนี่ยเขาก็จะมีท่อตวงให้อยู่แล้วก็บีบขึ้นมาแล้วก็ผสมในถ้วยให้เข้ากันนะครับ ทีนี้หลักการผสมนิดนึงเราไม่ใช้แปรงนะครับคนนะครับคนเนื้อเซรั่มอย่างเงี้ยเราจะใช้ลักษณะ อุ้มถ้วยแล้วก็คลึงเขาเรียกว่าอะไรอะคลึงถ้วยเข้าไปนะครับ จนเนื้อเซรั่มมันเชื่อมกัน เราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะออกมาเป็นเนื้อเจลนะครับ ด้วยประสิทธิภาพที่เลอค่าขนาดนี้นะครับ ผสมสูตรสเต็มเซลล์เสร็จแล้วก็นวดให้ทั่วทุกช่อนะครับ โดยปกติ สภาพเส้นผมที่มันแย่เสียเยินจริงๆ ก็คืออยู่ช่วงปลายผมนะครับ ก็เน้นใส่แล้วก็นวดไปเลยนะครับ ให้ทั่วนะครับ นวดสเต็มเซลล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ พันแรปอบไอน้ำนะครับ 20 นาทีนะฮะแค่นั้นนะจ๊ะพันแรปอบไอน้ำ 20 นาที แล้วก็ ไปล้างน้ำเปล่าน้ำสะอาดออกนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว Repair Tip Mask นะครับ ก็อยู่ใน ชุดของ Dermanet Hair นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มเนื้อผมเข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสังเกตได้เลยว่า ก่อนทำสีนะครับนางแบบมีการฟอกทำสีมาแบบโอ้โหแนวพาสเทลเลยทีเดียวนะครับ ก็ มีสภาพค่อนข้างที่ตรงปลายเละมากนะครับ เปื่อยเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เราอัดสเต็มเซลล์เข้าไปในเนื้อผม ถึงแกนในผมเลยนะครับ ก็จะเห็นความลื่นนุ่มเงานะครับ เงามากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเสร็จเงามากนะครับ แล้วก็ รู้สึกได้เลยว่าเส้นผมมันเรียงเส้นกันได้ดีมากๆนะครับ ก็ แนะนำตัว Dermanet Hair นะครับในชุดสเต็มเซลล์นะครับ Beauty Genesis นะครับ แล้วก็ Restructuring Multiplier นะครับในคอลเลคชันนี้นะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของการปรับโครงสร้างเส้นผมให้แข็งแรงนะครับ จากที่ โดนทำร้ายมาด้วยเคมีต่างๆนานานะครับ ก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะครับ